อย่างนี้ร้อนน่าดูเลย
ใช่ครับ วันนี้อากาศร้อนนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บริเวณเขาเรียกอะไรฮะ ด้านข้างนะฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าด้านข้าง
ด้านข้าง ด้านข้างโบสถ์
ด้านข้างอุโบสถ
ด้านข้างอุโบสถนะ แล้วก็ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ตอนแรกคือหอระฆังนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดู การ <coughs> ก่อสร้าง เขาเรียกก่อสร้างไหมฮะ
ก่อสร้างอุโบสถสองชั้น
ก่อสร้างอุโบสถสองชั้น อ่า
ปัจจุบันเราก็ทำทั้งสองชั้นในเวลาเดียวกัน
ครับ
มีส่วนของชั้นบนก็ทำไปส่วนของชั้นล่างก็ทำไป
อ๋อ ทำไปพร้อมกัน
ความคืบหน้าของชั้นล่างตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการก่ออิฐแล้วก็ฉาบปูนในส่วนภายใน
อ่าครับ ครับ อืม
ส่วนข้างบนแล้วก็ทำเสา
อ๋อเทเทเสาเพิ่มอันนี้คือ
อันนี้อันนี้เพิ่งจะมาส่งเมื่อวาน
อันนี้ปูน
อันนี้มีปูน
ปูนด้วยมีนี่ด้วยนะ
ฉาบสามสิบ
อ๋อเนี่ยปูนฉาบบล็อกนะฮะ
ถุงแล้วก็ปูนก่อสามถุงเราทยอยสั่งมาเรื่อยๆตามตามช่างเรียกร้อง
อืม ฮะ
เราเพิ่งสั่งมาเมื่อวาน
นี่ ก็เริ่มทำ
อ่า โอ้
อ๋อ
ไม่ได้มาดูหลายวันคืบหน้าไปเยอะเลย
ครับ โอ้เพราะว่าคือที่ที่ไอ้ข้างล่างตรงนี้เนี่ย เพราะว่าเราก็มีการขุด รอยรั่วบางส่วนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีน้ำมันยังมีซึมลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็
ใช่ ใช่
ก็เริ่มทำไป เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะ
โอ้ที่ ไม่ได้มาดูหลายวันนี่สวยขึ้นเยอะเลย
นะครับ
ต้องบอกว่าช่างฝีมือดี
เอ๊ะอันนี้ก็คือเราปิดผนังไอ้นี่ด้วย
อันนี้คือเราปิดเพื่อที่เราจะฉาบปูนต่อไปแล้วก็ จะทาสีขาวที่จะต้อนรับงานที่จะมาถึงเร็วๆนี้
โอ้เงินอย่างนี้ใหญ่อยู่นะนี่นะ ดีเลยทีเดียวนะ
ทำแล้วสวยเลยเนาะ
นะฮะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ ชั้นหนึ่งนะเรียกว่าชั้นหนึ่งดีกว่านะฮะของอุโบสถของวัดวชิรธรรมาวาสนะ
ใช่
นะฮะก็เห็นภาพกันไปก็
ตอนนี้ที่คุณก๊อปปี้เห็นอยู่เป็น
ใหญ่เลยทีเดียว ครับ
ช่างกำลังก่ออิฐฉาบปูน
อ่า
ในส่วนที่ คาน
ครับ
เพื่อ เราจะ ทำ เรียกว่าต่อไปอนาคตอาจจะมีเรื่องของ กิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของภาพวาดหรือว่าเกี่ยวกับพุทธประวัติ
อ๋อ อืมอืม
หรืออะไรบางส่วนที่เราสามารถที่จะเอามาด้านข้างได้
ครับ
โอ้นี่เพิ่งจะเห็นว่ามันสวยขนาดนี้เนาะสวยสวยสวย
ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยตัวมันเริ่มเป็นที่เป็นคานนะเพราะว่าเพราะว่ามี บล็อก ปิดปิดแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะฮะ
สวยเนาะ แล้วก็ต่อไปก็จะมีทาสีหลังจากฉาบเสร็จก็ทาสีขาวก็จะเริ่มเห็นภาพสวยขึ้นอีกนิดนึง
นะนี่ก็เป็นการอัปเดตนะครับเรื่องการสร้างอุโบสถนะฮะสองชั้นก็ชั้นล่างก็เราก็ทำอย่างที่ทุกท่านได้เห็นไปนะชั้นบนก็เอ่อเรื่องของเสาเรื่องของคานนะตอนนั้นก็เริ่มทำไปแล้ว
อืม ใช่ใช่ในส่วนของบนข้างบนก็ทำอยู่เหมือนกัน
ครับ
เราแยกแยกแยกชั้น
อ๋ออ๋อครับได้ไปพร้อมๆกันนั่นเองฮะ
จะได้ทันเวลา ก็ขอเชิญชวน
ครับ
ญาติโยมที่ติดตาม เอ่อทางวัดของเรา
ครับ
ก็อนุโมทนาให้เห็นว่าในส่วนที่อดีตปัจจุบันเป็นยังไง
อ่าใช่
และเรื่องของอนาคตแล้วก็ค่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆนะ
ครับผม